สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกแปด เนาะแม่เพ็ญก็ตื่นแต่เช้าเช้าค่ะ รีบมาทำคลิปแนวทางนะคะ ไว้ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ในคลิปนี้แม่เพ็ญจะมานำเสนอแนวทางเนาะลาวคักๆของสี่เซียนนั่นเองนะคะ จะมาเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญแน่นะคะ เอฟ ซี แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทั้งสี่เซียนด้วยนะคะ ได้มาแล้วเนาะแนวทางลาวคักๆของสี่เซียนแม่เพ็ญก็จะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่อง ไปเป็นแนวทางกันนะคะ ส่วนของอาจารย์อื่นๆสำนักอื่นๆ ถ้าบ่ได้มากก็ขอโทษขออภัยนำเนาะแม่เพ็ญก็จะลงสำหรับที่สำหรับโดยเฉพาะแต่ของที่ได้มานะคะ ของอาจารย์ได้ที่ได้มาเด้อจ้ะเนาะค่ะ คงเข้าใจเนาะวันนี้แม่เพ็ญก็จะเดินทางกลับลาวนะคะ ก็ได้ทำคลิปไว้แล้วก็มาลงให้กับ เอฟ ซี ทางช่องในมื้อนี้เนาะอ่ะถ้ามาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนาะ เลข หก ตัวออก สอง ห้า ห้า สี่ แปด ศูนย์ หก ห้า ตัว ห้า ห้า สี่ แปด ศูนย์ แล้วก็ สี่ ตัว ห้า สี่ แปด ศูนย์ สาม ตัวบน สี่ แปด ศูนย์ สอง ตัวบน แปด ศูนย์ แล้วก็ สอง ตัวล่าง ห้า สี่ นั่นเองนะคะสำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้วนะคะ มีใครถูกบ้างมาเบิ่งนำกันค่ะ งวดที่แล้วของเซียนอุดรวิ่งลูดเจ็ดกับแปดตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองเนาะให้แปดหนึ่งเลขออกแปดศูนย์นะคะตัววิ่งตัวลูดยังมาอยู่นะคะของเซียนอุดรเนาะส่วนของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นแปดรองหนึ่งตัววิ่งตัวลูดมาตัวเด่นนะคะนี่ก็เหมือนกันเลยเนาะเน้นที่แปด แปด หนึ่งเลขออกแปดศูนย์นะคะ เอฟ ซี จับคู่ปะเขาตัววิ่งตัวลูดมาอยู่นะคะส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองเก้าตัววิ่งตัวลูดก็บอมานะคะ จับคู่ก็หลุดเนาะบอเขาค่ะของเซียนเชียงใหม่ ส่วนของพี่ประหัตเนาะ ก็ให้วิ่งรูดเจ็ดกับหนึ่งหลุดนะคะ เอฟ ซี บอมาเนาะงวดที่แล้วของพี่ประหัตหลุดนะคะ โอ้ยอากาศครึ้มแห้งค่ะเนาะลมเย็นอีหยังวะหนาวร้อนไม่มีอากาศหนาว ดูแลรักษาสุขภาพกันแน่เด้อจ้ะ เอฟ ซี เนาะอากาศแบบนี้เฮ็ดให้บ่สำบายง่ายเด้อเนาะ อยู่ยากตัวพร้อมเนาะค่ะ เอฟ ซี ปวดเนื้อปวดตัวคันเนื้อคันตัวเนาะ อ่ะ หลังจากเราได้ผลงานนะคะ ลาวคักๆงวดวันที่สิบเจ็ดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะเราก็มาเอาตัวเลขแนวทางลาวคักๆวันที่สิบเก้าวันนี้กันต่อเลยนะคะ ก็คือเจ้าแรกวันนี้ก็คือของพี่ประหัตนะคะวิ่งลูดบนล่าง ให้มาเด่นเก้ารองสองเนาะแล้วก็จับคู่ชุดเน้น เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ ชุดรองสองหนึ่ง สองสามแล้วก็สองสี่นั่นเองค่ะ อ่า ของพี่ประหัต งวดวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาหลุดทั้งตัววิ่งตัวลูดนะคะ จับคู่ก็บ่เข้างวดนี้ขอให้มานะคะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่เก้ารองสองจับคู่ชุดเน้นเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ชุดรองสองหนึ่ง สองสามและสองสี่นั่นเองค่ะเนาะ สำหรับแนวทาง ของพี่ประหัตก็ได้แล้ว อ่ะเรามาเอาแนวทางของเซียนโคราชกันต่อนะคะ สำหรับของเซียนโคราชเนาะ วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สี่รองหนึ่งนะคะวันนี้ส่วนตัวจับคู่มีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่เจ็ด สี่เก้าเนาะชุดสองตัวก็จะเน้นไปที่สี่เจ็ดกับสี่เก้า ส่วนชุดสามตัวบนให้มาเม็ดเดียวก็คือเก้าสี่เจ็ดนั่นเองนะคะ สำหรับลาวของเซียนโคราชนะคะ นี่ค่ะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ สำหรับงวดที่แล้วของ สำหรับงวดที่แล้วของเซียนโคราชวิ่งลูดมาตัวเด่นเนาะ วิ่งลูดมาตัวเด่นแปด แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ส่วนวันนี้เซียนโคราชให้มาวิ่งลูดเด่นที่สี่รองหนึ่ง จับคู่ชุดสองตัวให้มามีสี่คู่ก็คือหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่เจ็ด สี่เก้าเน้นให้ที่สี่เจ็ดกับสี่เก้าเนาะ ส่วนชุดสาม สามตัวบนเก้าสี่เจ็ดเม็ดเดียวนะคะ อ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเด้อค่ะ สำหรับลาวคักๆของพหัส channel กับเซียนโคราชนะคะ คือเนี่ยเนาะอากาศแบบนี้เนาะเย็นเย็นค่ะเย็นหนาวเนาะทางใดหนาวเนี่ยค่ะ หาก็เริ่มหนาวเมื่อมาเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ก็ครึ้มเบิดมื้อเมื่อก่อนก็ครึ้มอยู่แต่บ่เย็นบ่หนาวส่ำมื้อนี้มื้อนี้หนาวหลาย ตื่นมาเย็นเจี๊ยดเลยเนาะปานยามหนาว อ่ะแคปหน้าจอได้แล้วไปต่อเด้อค่ะ อ่ะ เราก็มาเอาตัวเลขแนวทางของวัน ของเซียนเชียงใหม่กันต่อนะคะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่สำหรับแนวทางลาวคักๆวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่ห้ารองสี่นะคะ จับคู่ให้มีสี่คู่เหมือนกับของเซียนโคราชเนาะก็คือห้าเจ็ด ห้าสี่ สี่เจ็ดแล้วก็สี่แปด เน้นให้ที่ห้าเจ็ดกับห้าแปดเนาะ ส่วนชุดสามตัวบนเจ็ดห้าแปดนั่นเองนะคะ ชุดสามตัวบนเจ็ดห้าแปดนะคะ เซียนเชียงใหม่ งวดที่แล้วของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดที่หนึ่งกับเก้าหลุดนะคะบอเข้าเนาะ วันนี้ก็เลยให้มาใหม่ค่ะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่ห้ารองสี่จับคู่ให้ชุดเน้นห้าเจ็ด ห้าแปด สี่เจ็ด สี่แปดก็จะเน้นให้ที่ห้าเจ็ดกับห้าแปดส่วนชุดรองเจ็ดห้าแปดนะคะ บ่แม่นส่วนชุดรองนะคะส่วนชุดสามตัวบนนะคะ เอฟ ซี เม็ดเดียวก็คือเจ็ดห้าแปดนะคะนี่แหละแม่เพ็ญกะเว้าผิดเว้าถูกอยู่จังซี่แหละเนาะขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ทางช่องหลายๆความผิดพลาดของแม่เพ็ญนี่มีทุกคลิปเนาะบ่ว่าคลิปใดจะบ่ผิดพลาดแม่เพ็ญรู้อยู่แต่ว่ามันก็เฮ็ดจั่งใดก็ผิดพลาดคือเก่าเนาะ อ่ะเฮามาเอาของเซียนอุดรกันเลยค่ะปิดท้ายคลิปด้วยของ เซียนอุดรนะคะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่เก้ารองสี่จับคู่ให้มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่งเน้นให้วงกลมให้ที่เก้าศูนย์นั่นเองส่วนชุดสามตัวบนสี่เก้าศูนย์นะคะ ส่วนงวดที่แล้วของเซียนอุดรนะคะวิ่งลูดให้เด่นเจ็ดรองแปดตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองเนาะแต่ก็จับคู่ให้บอเข่านะคะวันนี้เซียนอุดรให้วิ่งลูดเด่นที่เก้ารองสี่ จับคู่ให้ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่งเน้นให้วงกลมให้ที่เก้าศูนย์ค่ะส่วน ชุดสามตัวบนก็คือสี่เก้าศูนย์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางลาวคักๆนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพนจะนำเสนอนะคะ แนวทางฮานอยของสี่เซียนต่อเลยเนาะ หรือว่าเดี๋ยวแม่เพนจะสรุปเทื่อเดียวบ่เนาะสำหรับฮานอยเนาะ เดี๋ยวรอของอีกสำนักหนึ่งมาก่อนว่าจะสรุปได้บ่เนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ